Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือความหมายใหม่ของคำว่าความหรูหราและพลังบนท้องถนน รถยนต์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความสง่างาม และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำที่สุดจากโตโยต้า ภายนอกของตัวรถมาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งหมด โครงสร้างตัวถังขนาดใหญ่แบบ SUV เต็มรูปแบบใช้วัสดุเหล็กกล้าคุณภาพสูงและอลูมิเนียมผสมเพื่อลดน้ำหนักแต่ยังคงความแข็งแรง การออกแบบด้านหน้าเน้นความดุดันและสง่างาม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix Design บางเฉียบพร้อม Daytime Running Light รูปตัว L ที่สื่อถึงพลังและความมั่นใจโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ฝังอยู่กลางกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม ให้ความรู้สึกภูมิฐานระดับเจ้าของถนน ตัวถังด้านข้างได้รับการออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด ดึงดูดสายตาด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอย ยี่สิบเอ็ด นิ้วลายใหม่เฉพาะรุ่น สองพันยี่สิบหก พร้อมยางสมรรถนะสูงที่ช่วยให้เกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพพื้นผิว กระจกมองข้างพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งระบบ Blind Spot Monitor ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเปลี่ยนเลน ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ใหม่พร้อมแถบไฟแนวนอนเต็มแนวฝากระโปรงให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย สปอยเลอร์ด้านหลังเสริมให้ตัวรถดูมีความสปอร์ตแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Land Cruiser ที่ทรงพลัง ห้องโดยสารภายในคือหัวใจสำคัญของ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก การตกแต่งภายในใช้วัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้นัปป้าแท้พื้นผิวสัมผัสนุ่มแอร์ละลายไม้แท้จากธรรมชาติ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับเฉดสีได้มากกว่า หกสิบสี่ เฉดสีเพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้า สิบหก ทิศทางมีระบบบันทึกตำแหน่งและระบบนวด ในขณะที่เบาะแถวหลังมีระบบปรับเอนได้อัตโนมัติพร้อมฟังก์ชันระบายอากาศ พนักพิงศีรษะถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้อย่างลงตัวที่สุด คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment ระบบ Smart Connect ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง เจ บี แอล รอบคัน สิบหก ลำโพงที่ให้มิติของเสียงระดับสตูดิโอ ระบบปรับอากาศไตรโซนแยกอุณหภูมิได้ สาม โซน และมีระบบกรองอากาศ nanoe ที่ช่วยลดกลิ่นและเชื้อแบคทีเรียในห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมี Wireless Charging สำหรับโทรศัพท์มือถือและพอร์ต ยู เอส บี-C มากถึง หก ช่องทั่วทั้งคัน ในด้านสมรรถนะ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าและแรงบิดมหาศาล หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time พร้อมระบบควบคุมการกระจายแรงบิดอัตโนมัติ ที่ช่วยให้การยึดเกาะถนนเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ในเส้นทางออฟโรดหรือภูเขาสูงก็สามารถขับได้อย่างมั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าหลังเป็นแบบ Adaptive Variable Suspension ที่ปรับความหนืดของโช้คอัตโนมัติตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลเมื่ออยู่ในเมือง และหนึบแน่นเมื่อใช้ความเร็วสูง ยังมีระบบ Cruise Control และ Multi Terrain Select ที่ช่วยให้ผู้ขับเลือกโหมดตามลักษณะเส้นทาง เช่นทรายหิมะหินหรือโคลนโดยระบบจะปรับแรงดันเบรกและแรงบิดให้อัตโนมัติ เพื่อการทรงตัวที่ดีที่สุด โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ติดตั้ง Toyota Safety Sense สี่จุดศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้องมองรอบคันและระบบตรวจจับคนเดินถนนในที่มืด นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตา Rear Cross Traffic Alert และเซ็นเซอร์จอดอัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ราคาจำหน่ายของ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หกล้านห้าแสน บาทไทยสำหรับรุ่น วี หก Turbo และรุ่นพิเศษ จี อาร์ Sport อาจสูงถึง เจ็ดล้านสองแสน บาท ซึ่งถือเป็นราคาที่เหมาะสมกับความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นของรถรุ่นนี้ เมื่อพูดถึง Land Cruiser สองพันยี่สิบหก สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างคือการพัฒนาในด้านเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะ โตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Smart Drive Control ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับด้วย เอ ไอ และสามารถปรับการตอบสนองของเครื่องยนต์ พวงมาลัย และเกียร์ให้เหมาะสมกับรูปแบบการขับขี่ของแต่ละคน ระบบนี้ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันกว่า ยี่สิบ จุด ซึ่งช่วยวิเคราะห์พื้นถนนความชันและแรงกดคันเร่งแบบเรียลไทม์เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและปลอดภัยสูงสุด นอกจากนี้โตโยต้าได้พัฒนาเทคโนโลยีไฮบริดรุ่นใหม่สำหรับ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ วี หก Hybrid Turbo ที่ให้พลังแรงเทียบเท่าเครื่องยนต์ใหญ่แต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มแรงบิดในช่วงออกตัวและการเร่งแซง ทำให้การตอบสนองฉับไวและราบรื่น ขณะเดียวกันยังช่วยลดมลพิษตามมาตรฐานยูโร หก ล่าสุดการสลับโหมดระหว่างไฟฟ้าและน้ำมันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบแทบไม่รู้สึก เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับจูนให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสียงเบาแต่ทรงพลังให้ความรู้สึกมั่นใจและพรีเมียม ระบบเก็บเสียงรบกายจากภายนอกใช้กระจกอะคูสติกกลาสรอบคันทำให้ภายในเงียบสงบเหมือนห้องพักระดับ ห้า ดาว โตโยต้ายังเพิ่มระบบ Active Noise Cancellation ที่ตรวจจับและตัดเสียงความถี่ไม่พึงประสงค์ออกแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายแม้ขับทางไกลหลายชั่วโมง ภายในยังคงความหรูหราเหนือระดับ เบาะนั่งแถวที่ สาม สามารถพับเก็บแบบไฟฟ้า เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ระบบเปิดฝากระโปรงหลังแบบแฮนด์ฟรีเปิดได้โดยใช้เท้าสะกิดใต้กันชน เหมาะสำหรับเวลาถือของระบบปรับอากาศยังทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงแดดอัตโนมัติ ที่จะปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับแต่ละโซนในห้องโดยสาร อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก คือหน้าจอ เอช ยู ดี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญเช่นความเร็วเส้นทางนำทางและระบบช่วยเหลือการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้าอย่างคมชัด สีสันสดใสแม้ในแสงแดดจ้าพร้อมระบบนำทาง สาม มิติที่ใช้กล้อง เอ อาร์ Augmented Reality แสดงภาพเสมือนจริงบนถนนจริงช่วยให้การขับขี่ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น ระบบเชื่อมต่อภายในรถรองรับ Wi-Fi หก และ Bluetooth ห้าจุดสาม พร้อมแอปพลิเคชัน Toyota Connected บวกที่สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือตรวจสอบสถานะรถได้จากโทรศัพท์มือถือ ผู้ขับยังสามารถเช็คตำแหน่งรถผ่าน จี พี เอส แบบเรียลไทม์ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ใช้รถในพื้นที่กว้างหรือออกทริปไกล สำหรับเวอร์ชัน จี อาร์ Sport Toyota ได้เพิ่มอุปกรณ์พิเศษเช่นช่วงล่างแบบปรับระดับไฟฟ้า อี เค ดี เอส เอส Electronic Kinetic Dynamic Suspension System ที่ควบคุมความแข็งของกันโคลงอัตโนมัติ ทำให้ตัวรถเกาะถนนได้ดีในทางเรียบและทรงตัวเยี่ยมในทางขรุขระ ล้ออัลลอยสีดำด้าน ยี่สิบสอง นิ้ว และการตกแต่งภายในด้วยหนังสีแดงดำ พร้อมโลโก้ จี อาร์ สะท้อนความสปอร์ตเต็มขั้น ในส่วนของเทคโนโลยีการป้องกันการชน Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบ Auto Emergency Steering Assist ที่จะช่วยหมุนพวงมาลัยอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางกระทันหัน ระบบ Adaptive Cruise Control รุ่นใหม่สามารถหยุดและออกตัวได้เองในสภาพการจราจรติดขัด โดยใช้ข้อมูลจากกล้องและเรดาร์ร่วมกัน ด้านไฟส่องสว่าง Land Cruiser รุ่นใหม่ใช้ระบบ Intelligent Beam ที่สามารถปรับแสงไฟหน้าอัตโนมัติตามทิศทางการหมุนของพวงมาลัยและรถคันหน้า ทำให้การขับกลางคืนปลอดภัยมากขึ้น และยังช่วยลดแสงแยงตาคันสวน ดีไซน์ภายนอกในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งหมด หก สีได้แก่ขาวมุก White Pearl ดำ Midnight Black เงิน Sonic Silver น้ำตาล Mocha Bronze เทา Graphite Metallic และน้ำเงิน Royal Blue ซึ่งแต่ละสีได้รับการเคลือบด้วยระบบเซรามิก nano coating จากโรงงานเพื่อให้เงางามและทนต่อรอยขีดข่วน ด้านความทนทานของรถโตโยต้าได้ออกแบบโครงสร้าง